สบายดีป้าลุง วันนี้ก็มาพบพ้อกับวาสนาอิงฟ้าอยู่ห้องนอนอีกแล้ว ตอนเช้าๆ พี่น้อง ตื่นนอนเพิ่นก็สิหาเดียว แม่เฮ็ดบ่ปากนำเพิ่น เพิ่นก็หาเดียว อิงฟ้าเอ้ย ตื่นแล้วบ่ลูก อิงฟ้า อิงฟ้าเอ้ย จ๊ะเอ๋ ตื่นแล้วบ่ลูก ตื่นแล้วบ่ บ่ลูก หึ บ่ อีหล่าตื่นนะลูก ปากแคบแท้นี่ <laughs> บ่ อีหล่าหาเดียวยังดื้อ หืม หืม ไข่ เฮ้ตะ โห คิงเพิ่น ใช่ลูก ว้าตะ เจ้าคือปล่อยลมดีแท้ลูก บ่ หืม ตื่นนะบ่ คนเก่งของแม่นี่ พูน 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 วิดคิงเนี่ยคักแล้วนี่ หืม หืม เหรอ เป็นอะไร ซื่นนะบ่ เซาแล้วบ่ลูก หืม เซาเจ็บแล้วบ่ หืม เฮ้ย อึ๊บ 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 บ่ อี อี อยู่บ่ อ๋อ วิดคิง อี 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 อยู่บ่ แม่เฮ็ดบ่ บ่บากบ่ <laughs> อี อี ก็ตื่นแต่เช้าเอ้ย โตก็หาวะหาวาอยู่แล้วลูกเอ้ย ตื่นแต่เช้าคือเรียก บ่ โอ้ โอ้ อิงฟ้า อิงฟ้าเอ้ย อีหล่าแนมมึงยังลูก บ่ หืม หืม แนมมึงยังลูก หืม แนมมึงยัง ฮัลโหล อีหล่าแนมเบิ่งหยังเด้ บ่ เอ้ย เซาไข้แล้ว ไข้แต่มื้อวานนี้ซื่อๆ บ่ลูก บ่ อีหล่าเซาแล้วบ่ บ่ลูกบ่ อีหล่าเซาแล้ว คนเก่งของแม่นี่เนาะลูกเนาะ ใส่สีชมพูคือสีขาวๆ แน่ อันนี้บ่ บ่ลูก ฮะ คือสีขาวๆ แน่ อันนี้บ่ <laughs> บ่ ใส ใช่ลูก อีหล่าแนมเบิ่งผ้าม่านบ่ลูกบ่ บ่ โอ้ แนมเบิ่ง ซึ้งแท้ บ่ลูก ซึ้งแท้เด้ <laughs> นิ่งแท้เนาะ อิงฟ้าเอ้ย จะมาวิดคักวิดแน่แท้เด้อ คักวิดแน่แท้ลูก อ่ะ โอ้ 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 จำได้วิดแล้ว โอ้ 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 เป็นเหยียดขะเนียะขะเนียะ <laughs> ชุงค่ะ โอ้ ฮ้อนบ่ลูก ฮ้อนบ่ เบิ่งลูกว่า สินอนอีกบ่ อ่ะ หมอนข้างเจ้าเนี่ย โอ้ บิดคิงกับโพดว่าลกลูกเอ้ย อ่ะ ตุ้มมา นอนต่อบ่ เบิ่ง เบิ่งแม่ห้ำให้มา ไผ คือบ่กอดเอาหมอนนะ เอากอดเอา อ่ะ นอนลูกอะ อย่าเอาจูบปากได้ มันจะบ่ออกได้ บ่ลูก ไผ เอ๊ะ เอ๊ะ แต่เช้าพุ้น เบิ่ง เบิ่ง ขี้ตานะเบิ่ง เบิ่งอีหยังลูก มันสิติดตาเจ้านะ เบิ่งแม่เอาออกให้ เอาวะ เอาไว้สินอนต่อพี่น้องเอ้ยเนาะ ตื่นแต่เหิงเติบเลย ตื่นดิ้นผ้าม่าน อ่ะ นอนลูกนอน นอนต่ออีก 9 โมงพุ้นละบัดนี้ นอนก็ลักยิ้มบ่ บ่ ลักยิ้มผู้เดียวบ่ เอานอน แม่สิตบตูดให้นี่ ฮะ ถูจ้าบ่ เฮ็ดถูจ้าบ่ เอ้ย เฮ็ดถูจ้าบ่นะ ถูจ้าบ่ลูก นอน นอน เมื่อคืนนี้เพิ่นเป็นไข้พี่น้องเอ้ยเนาะ เมื่อคืนนี้ แต่ว่านี่คิงปกติแล้ว กิน นักยิ้มแฉ่งแฉ่งอยู่ ลูก โอ้ย จังพี่น้องเอ้ย นอนลักยิ้ม นอนแบบ ตอน 6 โมงพี่น้องเอ้ยเนาะ ตื่นแต่เช้าโพด แต่เพิ่นตื่นกว่า 6 โมง แต่ตอนนี้นะ 6 โมงพี่น้องเอ้ยเนาะ เพิ่นตื่นนะแต่เช้ากว่านี้ หลับแล้ว เพราะว่าเพิ่นลุกมาเบิ่งผ้าม่าน <laughs> ได้สักพักหนึ่งเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ ไปฉีดวัคซีนรอบนี้เพิ่นก็บ่ได้สู้ไห้ปานใดพี่น้องเอ้ยเนาะ แต่ว่าก็บ่ได้ไห้ แล้วก็ไข้ก็บ่ได้ไข้หลายปานใดเนาะ ไข้พอดีตัวลุ่มเล็กน้อยแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ นอนยิ้มให้แม่จ่อยเบิ่งก่อน เอาเด้อ นอนยิ้มแป้นๆ อยู่อันนี้ เอ้ย แม่ก็สิไปอาบน้ำแล้วจ้ะเด้อ จะนอนเด้อลูกเด้อ นอนต้องคอยให้พ่อเพิ่นระวังพี่น้องเอ้ย ลางเทื่อเพิ่นตื่นนี่เพิ่นผ้านี่ตุ้มกวมหัวพุ้น ถ้าลุกก็ต้องให้ผู้หนึ่งคอยระวังพี่น้องเนาะ เวลาเพิ่นตื่นนี่หมอนแม่นนี่หลุดเบิดพี่น้องเอ้ย นอนเลย กูจะจอดเลย พู้น นอน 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 คือจะเวะก็เวะแน่นอนเนี่ย คือจะหัวก็หัวแหละ เช็ดน้ำลายให้ โอ้ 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 หลับแล้วป้าลุงเอ้ย เพิ่นสิหลับแบบบ่ค่อยสนิทพี่น้องเอ้ย สิอื้อ อื้ออยู่เบิดคืน ว่าเพิ่นบ่สำบายนำกระโตเพิ่นเด้ แบบว่าถืกไออุ่นมือแม่จับเมี้ยนซี้นะพี่น้อง อยากหลับๆ ตื่นๆ นอนนะลูก นอนเนาะ โอเคจ้ะ แม่ก็สิลุกก่อนเด้อ ซั่นเด้อ แม่ก็สิไปอาบน้ำก่อนเด้อ แม่อาบแล้วสิมาเอาอีหล่าอาบเด้อ เด้อ บ่ได้อาบให้เพิ่นดอกพี่น้อง สิเช็ดโตเอาเนาะ ย้านว่าเพิ่นไข้ขึ้นอีก เช็ดโตเอาแล้วพอ เวลานอนก็ง่ายอยู่พี่น้องเอ้ย เวลาเพิ่นอยากนอนเนาะ แต่ว่าเพิ่นตื่นลุกมาหลิ้นได้จักพักหนึ่งแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็เลยง่วงบัดนี้ ส่วนมากเพิ่นก็ตื่นมาช่วงนี้กินนมพี่น้องเนาะ ช่วงตี 5 กว่าๆ นี่กินนม แม่อยู่ลูก กินนมแล้วก็นอนต่ออีก โอ้ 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 ลูก แม่สิเอามือออกแล้วก็ตื่นเด้ แจ้งเลย หลับ แม่มือออกกะเริ่มตีงแล้วบัดนี้ โอ้ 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 นอน อย่านอนลูกหลานนอนเด้อ โอเค พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ป้าจ่อยก็สิจบคลิปเพียงส่ำนี้ก่อนเด้อ สิไปอาบน้ำก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ เดี๋ยวสิให้พ่อเพิ่นขึ้นมานอนนำ ป้าจ่อยสิลุกไปหาอาบน้ำนึ่งข้าวนึ่งน้ำก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ สิให้พ่อเพิ่นขึ้นมานอนนำเป็นหมู่ก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ พ่อเพิ่นก็นอนก่อนนะเจ๊ นอนนำกันสามคนบ่ไหลพี่น้อง ย้านตกเตียงเนาะ โอเค ไปแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย กล่าวคำว่าสบายดี เจอกันคลิปหน้าเลยพี่น้อง แล้วเจอคลิปหน้า อิงฟ้าตื่นก่อนเนาะ เดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งอีกทีหนึ่งพี่น้องเอ้ย นี่เพิ่นตื่นมาแต่ก็นอนต่ออีกพี่น้องเอ้ยเนาะ